คือเราเห็นภาพต้องยอมรับนะคะคุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้เนี่ยคนไทยต้องช่วยกันเองเพราะว่าทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบหมดเลยจากไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ในช่วงที่ผ่านมาหนึ่งในนั้นคือพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าเพราะฉะนั้นล่าสุดค่ะคุณผู้ชมขาทางด้านของศูนย์การค้าสยามพารากอนจึงจับมือกันกับทางหอการค้าไทยในการจัดทำโครงการจำได้ไหมเราเคยบอกว่าถ้าไทยเท่ทำยังไงไทยเท่ต้องแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ต้องทำท่าแค่เข้าร่วมโครงการก็เท่แล้วเพราะเราบอกไว้ว่าถ้าเกิดไทยช่วยไทยแบบนี้แหละถึงจะเป็นไทยเท่แล้วพวกเราทั้งประเทศจะได้ยิ้มไปด้วยกันทำไมถึงยิ้มได้คือเขาจะนำเอาของดีและผลไม้ประจำจังหวัดที่แบบเด่นๆจากทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยค่ะคุณผู้ชมคะส่งตรงมาจากสวนและแหล่งผลิตเลยนะมาจำหน่ายกันที่นี่แหละศูนย์การค้าสยามพารากอนเขาเริ่มวางขายกันตั้งแต่วันที่
ค่ะ
2 ถึงวันที่ 8 กรกฎาคมนะคะในแต่ละภาคมีอะไรเด่นๆบ้างอย่าง 2 ถึง 8 กรกฎาคมเนี่ยภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีทั้งผลไม้สดผลไม้แปรรูปเช่นทุเรียนป่าละอู
โอ้โหค่ะ
สุดสุดอร่อยเด็ดมากทุเรียนป่าละอูปีนึงนี่ไม่ใช่ว่าจะมีผลผลิตเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเข้าถึงเท่านั้นถึงจะได้สัมผัสกับรสชาติอันนี้แนะนำจริงๆอยากให้ไปนอกจากนี้ยังมีขนมไทยโบราณปลากระพงยักษ์ผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมจะได้ไปเจอกับของดีในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งผลไม้สดผลไม้แปรรูปเช่นทุเรียนภูเขาไฟจำได้ไหมที่ไหนศรีสะเกษ
โอ้โหทุเรียนเนี่ยของดีของจังหวัดไหนมาครบรวมอยู่ที่นี่เลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วยังมีข้าวโพดนมสดฮอกไกโดน้ำพริกโบราณรสเด็ดผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติอีกต่างหากส่วน 15-20 กรกฎาคมคราวนี้จะไปเจอกับสินค้าดีๆจากภาคเหนือทั้งผลไม้สดผลไม้แปรรูปทุเรียนก็ยังมีนะคะเช่นทุเรียนหลินลับแล สวรสอะโวคาโดข้าวสินค้าเกษตรแปรรูปปลาแดดเดียวผ้าซิ่นตีนจกอะโวคาโดนี่ไม่แน่ใจจะนำพันธุ์ไหนมาจำหน่ายถ้าเกิดเป็นพันธุ์พื้นเมืองแบบ พันธุ์บัคคเนียนะ
ค่ะ
บอกเลยว่านุ่มละมุนลิ้นอย่างมากส่วน 21-26 กรกฎาคมสินค้าของดีจากภาคใต้จะเป็นผลไม้สดผลไม้แปรรูปเช่นส้มโอทับทิมสยามข้าวสังหยดหมูย่างเมืองตรังปลากุเลาเค็มและซาลาเปาทับหลีค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะไปร่วมกันสร้างรอยยิ้มเติมเต็มความสุขรวมพลังไทยช่วยไทยให้กับเกษตรกรไทยช่วงระหว่างวันที่ 2 ถึง 26 กรกฎาคมนี้ที่พาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอนเพื่อประเทศไทยของเราจะได้กลับมาเป็นสยามเมืองยิ้มที่เต็มไปด้วยพลังใจของคนไทยด้วยกันอีกครั้งค่ะ
ค่ะ 11:57 น.ค่ะเราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปที่สภ.ปากเกร็ดค่ะ